มาข้อ10โอ้โหหนักหน่วงมากข้อ10ข้อ10อีกแล้ว ข้อ10คือพวก ตัวแปร u อีกแล้ว ดิฟไส้ดิฟพุงอีกแล้วหนูดูนี่ปึ๊บนี่หนูดูนี่ g เท่ากับ f กำลังสองอ่ะ แล้วมันมี f ให้เลือกกี่บรรทัด2บรรทัดถูกไหม มันต้องมี something มันต้องมี something อ่ะเริ่มกันช้าๆช้าๆเขาบอกว่า f มีให้เลือก2ฟังก์ชัน2บรรทัดนะจะใช้บรรทัดบนเมื่อ x น้อยกว่า2จะใช้บรรทัดล่างเมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ2โอเคเก็บไว้ในใจมี f ให้เลือก2บรรทัดแล้ว g เท่ากับ f กำลังสองงั้น g ก็ต้องมีให้เลือก2บรรทัดเหมือนกันถูกต้องไหมขออนุญาต แทนค่า ขออนุญาตแทนค่าแสดงว่า g อ่ะ มันก็ต้องเท่ากับ เคสที่1ถ้าเราเลือก f(x) เป็นอันนี้แล้วมันโดนกำลังสอง มันก็จะได้ 4x ลบ8ถูกต้องไหมเคสที่1เคสที่2ถ้าเราเลือกอันล่างมันก็จะได้ตัวนี้ ถูกปะใช่ไหมเก็บไว้ก่อนและเขาต้องการหาอะไรอีกแล้วเขาต้องการหา g diff ที่ c c เป็นอะไรก็ไม่รู้ก่อนที่เราจะไปรู้ g diff ที่ c เรารู้ gf g diff ธรรมดาให้รอดก่อน โอเคป่ะเนี่ยเรารู้ g diff ที่ x ให้รอดก่อนนะแปลว่าเราก็ต้อง diff มันไหมอ่ะถูกป่ะเราก็ต้อง diff มันเนาะอ่ะไป diff มาไป diff มา diff สองรอบ diff มา เพราะฉะนั้น diff สองครั้งนะ g diff เท่ากับครั้งที่หนึ่งถ้าเราเลือกอันบน เอามา diff ใช่ไหม มันเป็นกำลังสองให้หนูมองตัวเนี้ยว่าเป็น u ในใจ มันจะได้ u กำลังสองโอเคป่ะพี่เขียนให้แบบมองง่ายๆเป็น u กำลังสองแล้วก็ diff ถูกไหมมันก็จะได้ 2u u diff เนาะ แทนค่า u ของเราเข้าไปก็จะเป็น2 u ของเราคือ 4x ลบ8แล้วก็4ลบ8 diff อ่ะ4ลบ8 diff ได้4อ่ะ เท่ากับ8 4x ลบ8ตุยแล้ว1ตุยแล้ว1โอเคไหมคะเก็บไว้ก่อนเนี่ยได้ตัวเนี้ย g diff ข้างบนจะได้ตัวนี้นะต่อไปข้างล่างบ้างข้างล่างถ้าเราเอาข้างล่างมา diff เหมือนเดิมถ้าใครไม่ถนัดหนูมองให้นี่ชื่ออะไรดีวะชื่อ v แล้วกันสมมติให้มันชื่อ v เป็น v กำลังสอง มองง่ายๆ v กำลังสองแล้วทั้งหมดโดน diff ถูกไหม ก็จะได้ 2v v diff diff ตัวมันเองด้วย เท่ากับ 2v ก็ v ของเราคือตัวนั้น แล้วก็ v diff ก็คือตัวมันเองเนี่ยโดน diff ได้ 2x ถูกไหม จัดรูปจะได้ 4x x กำลัง2ลบ4เอาละ มี g diff ให้เราเลือก2ค่า ถูกไหมคะ ข้างบนเลือกเมื่อไหร่ ข้างบนเลือกใช้เมื่อตามเงื่อนไขอะค่ะ x มาก x น้อยกว่า2 ข้างบนใช้เมื่อ x น้อยกว่า2 ส่วนข้างล่างใช้เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ2 โอเคนะคะ มาทีนี้เรามาดูกันว่า g diff c เท่ากับลบ8 c ต้องเป็นเลขอะไรวะ ถึงทำให้มันแบบแทนในนี้เราได้ลบ8เดี๋ยวพี่วิเคราะห์ก่อน พี่วิเคราะห์ มีให้เลือก2อัน พี่วิเคราะห์ g diff อันที่1 g diff พี่เลือกอันบนก่อน พี่เลือกอันล่างก่อน พี่รู้ พี่เลือกอันล่างก่อน g diff เท่ากับ 4x x กำลัง2ลบ4นะ สมมติมันมี2อันให้เลือกบนกับล่าง พี่ลองเทสโดยการเอาอันข้างล่างมาคิดก่อนนะ แล้วทีนี้เขาบอกว่า g diff c นะ เท่ากับ 4c c กำลัง2ลบ4และมันต้องเท่ากับลบ8โอเคไหม โอเคนะ ทีนี้เรามานั่งคิดกัน เมื่อไหร่ที่เราจะใช้บรรทัดนี้ได้ เมื่อ x มากกว่า2ถูกต้องไหมคะ ก็แสดงว่าเราจะใช้บรรทัดนี้ได้เมื่อ c มากกว่า2โอเคไหม มันมีให้เราเลือก2บรรทัด บรรทัดบนจะมีสิทธิ์ใช้ได้เมื่อ x น้อยกว่า2บรรทัดล่างจะมีสิทธิ์ใช้ได้เมื่อ x มากกว่า2นะ พี่เลือกอันล่างมาคิดก่อน แปลว่าไอ้ c ก็ต้องมากกว่า2นึกออกไหม หนูลองสมมุติเลขขึ้นมาดิ อะไรก็ได้ที่มากกว่า2สมมุติขึ้นมา พี่สมมุติ3ละกัน พี่สมมุติ3 3 3กำลัง2ได้9ถูกปะ3กำลัง2ได้9สมมติ c เท่ากับอะไรก็ได้ที่มากกว่า2อ่ะ3แทนค่า พี่ลองแทนค่ามันจะได้4 3 3กำลัง2ลบ4เนาะ มันมากกว่า0นะคะ มันไม่ติดลบอะค่ะ โอเคไหมคะ มันมากกว่า0อะนะ มันไม่มีทางเป็นลบอะมันไม่มีทางเท่ากับติดลบ8ได้ ไม่ว่า c จะเป็นอะไรก็ตาม ถ้ามากกว่า2ขึ้นไปไม่เชื่อหนูลอง10หนูลองคิดเลข10ให้ c เป็น10นะ10กำลัง2ได้100 100ลบ4 9 6ไม่รู้อะคูณอะไรก็ไม่รู้ยังไงก็เป็นบวกอยู่ดี โอเคไหมคะ ไม่มีทางที่มันจะติดลบได้นะ เพราะฉะนั้นแปลว่า g diff c นะ ไม่มีทางเท่ากับไอเนี่ย ไม่มีทางเท่ากับข้างล่าง โอเคไหม เพราะ เพราะเมื่อ x มากกว่า2ไอ้ก้อนเนี้ยไม่มีทางติดลบนะวิธีตัดช้อยฝั่งหนึ่งตัดไปละมีให้เลือก2อันอันล่างพี่ตัดไปละก็ต้องเหลืออันบนแล้วล่ะต่อไป g diff x อันบนมั่งอันบนคือ8 4x ลบ8นะทีนี้เขาบอกว่าอยากได้ g diff c ก็คือเอา c เข้าไปแทนค่าเป็น 4c ลบ8ถูกไหมและโจทย์บอกว่าแทนแล้วต้องได้ติดลบ8มันมีให้เลือก2อันอันล่างมันใช้ไม่ได้แปลว่าอันบนก็ต้องใช้ได้ก็ไม่ต้องเช็คอะไรแล้วใช้อันนี้ได้เลยแก้สมการได้เท่านี้พี่เชื่อว่าวันนี้ทุกคนอีกแล้วอะตุยอีกแล้วอะตุยอีกแล้วอะ7ได้ c เท่ากับ7/4โอเคป่ะมีป่ะมีป่ะอ่ะมีเว้ยมีเว้ย7/4ข้อนี้ตุยอ่ะตุยมีคนตุยไปแล้วตายแล้วตั้งแต่ข้อ1อ่ะ